สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์วันนี้เรามารีวิวนะครับตู้ลำโพงแล้วก็ดอกลำโพงนะครับตัวนี้จะเป็นกระแทกข้างตัวเต็มนะครับกระแทกข้างตัวเต็มเลยนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ สิบห้า นิ้วนะครับขอบเหล็กหูยกเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับอ่าที่บอกว่าตัวเต็มคืออะไรนะครับตัวเต็มก็คือไม้อัดยี่สิบมิลนะครับผม หุ้มขอบเหล็กนะครับผม หูยกเหล็กนะครับตะแกรงปั๊มลอนนะครับโลโก้นะครับแล้วก็หุ้มโฟเมก้านะครับสีนะครับเลือกได้นะครับผมก็จะมีตั้งแต่สิบ ห้านิ้วนะครับสิบแปดนิ้วไปจนถึงยี่สิบเอ็ดนิ้วนะตอนนี้นะครับแบรนด์เป็นตู้ของ Storm Sound System นะไปร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะที่เราตีกันอยู่ในร้านนะครับผมนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตู้เราก็จะไล่ตั้งแต่ตู้เปล่านะครับสิบห้านิ้วตัวเต็มนะครับสิบแปดนิ้วตัวเต็มนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วตัวเต็มราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับตอนนี้ก็อัปเดตสองพันยี่สิบสามนะครับผมแล้วก็จะมีดอกนะครับว่ายี่สิบเอ็ดนิ้วมีดอกอะไรบ้างของ Storm นะของลงอ่าร้านของเรานะสิบแปดมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็สิบห้านิ้วนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมก็ เริ่มที่สิบห้านิ้วก่อนเลยสิบห้านิ้วก็อาจจะรีวิวไป สองสาม คลิปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไม้อัดเหล็กอ่าไม้ไม้อัดแท้นะครับ นะครับผม ไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผม ขอบเหล็กนะครับหูยกเหล็กนะครับหูจับเหล็กสองอันต่อข้างนะครับก็จะมีสี่อันนะครับตะแกรงพับลอนนะครับเป็นสไตล์ของเรานะครับสองลอนนะครับแล้วก็เพจนะครับ Storm Sound System นะครับผมอ่าด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีแบบกดก็ได้นะครับหรือจะเป็น Speakon ก็จะ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทั้งสองอย่างนะครับก็เป็นตัวเต็มนะครับอ่าเริ่มที่สิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วตู้เปล่าใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับสิบห้านิ้วนะขนาดหกสิบนะครับกว้างหกสิบสูงหกสิบลึกหกสิบนะครับสำหรับสิบห้านิ้วไม้อัดสิบห้ามิลอ่ะยี่สิบมิลนี่ไม้อัดยี่สิบมิลทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูการดามด้านในนะครับผมก็เดี๋ยวผมเอามาที่สิบแปดก่อนนะเดี๋ยวจะไล่ดูการดามข้างในว่าเป็นแบบไหนอ่ะสิบแปดนิ้วก็จะจบอยู่ใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับใบละ สี่พันห้าร้อย เท่านั้นนะครับสิบแปดนิ้วก็ จะสูงหกสิบลึกหกสิบเหมือนสิบห้านะครับแต่กว้างจะแปดสิบเซนนะครับแปดสิบตะกแองพับรอนเหมือนกันนะครับผมขอบเหล็กนะครับ นะครับผมโฟเมก้านะครับใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับสำหรับสิบแปดนิ้วนะครับผมสำหรับสิบแปดนิ้วใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับผม แล้วก็มายี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วตัวนี้จะความกว้างจะแปดสิบเหมือนเดิมครับความสูงจะเจ็ดสิบสี่นะครับแล้วก็ความลึกนะครับ เจ็ดสิบนะครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสิบแปดนิ้วอ่ะยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ โฟเมก้าสวยๆนะครับผม ยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ ห้าพันห้าร้อย ก็จะแพงขึ้นมานะครับ ไซส์ละพันนะครับสิบห้านิ้วนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ สิบแปดนิ้วนะครับ สี่พันห้าร้อย แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ห้าพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ดนิ้วก็จะใบใหญ่เลยนะครับจะใบใหญ่เลยนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ไม่รวมค่าจัดส่งอ่ะเดี๋ยวให้ลูกน้องแกะดูว่าการดามเป็นแบบไหนนะครับ เราดามสองชั้นนะครับ ไม้อัดแท้นะครับ อันนี้เป็นตู้กลางแจ้งเลยนะครับ ที่เราประประกอบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูสิบห้านิ้วก่อนนะครับผม นี่ครับเราจะใช้ไม้ดามนะสองชั้นนะครับ นี่ครับข้างในนะครับก็สองชั้นนะ เราดามอย่างดีนะไม้เรานะครับ ไม้อัดแท้นะครับ นี่ครับดามอย่างดีนะครับ อันนี้สำหรับสิบห้านิ้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูสิบแปดนิ้วนะครับ สิบแปดนิ้วนี่ก็ดามหนาๆเลยนะครับนี่ครับดามดามดามเนี่ยครับมันมีรอบเลยนะครับ รอบทิศนะครับ ข้างๆนะครับ ข้างหน้าข้างหลังข้างในนะเราดามสองชั้นนะ เราเก็บรายละเอียดแน่นหนึบแน่นอนนะครับ ตู้เรานะครับ ผมนี่ครับ ประกันงานเลยนะครับผม แล้วก็มาตัวนี้นะครับผม ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วเราก็จะมีกั้นห้องหลังนะให้เสียงได้แรงขึ้นนะครับ ผมนี่ครับ ล่างบนนะครับ นอกในนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมสำหรับนี่ตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ผมก็เลือกได้เลยนะครับสิบห้านิ้วก็ สามพันห้าร้อย นะครับสิบแปดนิ้วก็ สี่พันห้าร้อย แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ ห้าพันห้าร้อย นะครับผมก็เลือกได้นะครับ ทั้งสีระเบิดแล้วก็สีโฟเมก้านะครับมีให้เลือกทั้งสองอย่างนะครับ นี่ครับสีระเบิดก็จะระเบิดทั้งหมดส่วนสีโฟเมก้าก็จะหุ้มนะครับ ข้าง บนล่างนะครับผม ข้างๆสองฝั่งนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับผมประมาณนี้เลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูงานดอกกันบ้างนะครับอ่าดอกนี้เราจะเน้นเป็นโครงหล่อหมดเลยนะครับ จะเป็นโครงหล่อหมดเลยเพราะว่า ตู้แบบนี้ต้องใส่โครงหล่อนะใส่โครงปั๊มไม่มัน แต่จะใส่โครงปั๊มก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าแต่ผมจะเน้นรีวิวเป็นโครงหล่อนะครับ อย่าง สิบห้านิ้วนะครับผมก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นไวสี่นะครับ จะเป็นสเปคเดียวกับสิบแปดตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยครับแม่เหล็กเท่ากันนะครับไว้เท่ากันกับกับสิบแปดเลยแค่แค่ว่าหน้าดอกเล็กกว่าแค่นั้นเอง ดอกตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับโครงหล่อไว้สี่สตอมของเราโปร หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะฮะดอกละ สองพันห้าร้อย นะครับใส่กับตู้ สามพันห้าร้อย นะครับราคาต่อใบก็จะจบอยู่ หกพัน บาทนะครับสำหรับ สิบห้า นิ้วครับก็ที่ หกพัน นะตัวเต็มนะ แน่นๆหนึบๆเลยนะครับสำหรับตัวเต็มนะครับส่วน สิบแปด นิ้วอ่ะสิบแปด นิ้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมคู่กันนะครับดอก สิบแปด นิ้วจะแพงขึ้นมาเป็น สามพัน บาทนะครับ แม่เหล็กหนึ่งก้อนนะครับไว้สี่นิ้วนะจะเป็นแม่เหล็กสไตล์เดียวกันเลยนะครับไว้สี่ ตู้ สี่พันห้าร้อย นะครับดอก สามพันห้าร้อย ก็ตกใบละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับใบละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับสิบแปด นิ้วนะครับก็คู่หนึ่งก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมก็ได้สวยๆแรงๆหนึบๆไปเลยนะเราทำขายไปไม่รู้กี่ร้อยใบแล้วนะครับสำหรับ สิบแปด นิ้วนะครับยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับทำเยอะมากนะครับผมแล้วก็ใครอยากหนึบขึ้นมาก็จะมี สิบแปด นิ้วรุ่นเป็นโปร หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะตัวนี้จะแม่เหล็กสอง สองชั้นนะครับ ไว้สี่นะครับก็เพิ่มแม่เหล็กขึ้นไปบางคนบอกเพิ่มแม่เหล็กขึ้นไปแล้วได้อะไรนะครับได้ความหนึบได้ความใหญ่กว่านะครับ แม่เหล็กก้อนเดียวนะแม่เหล็กสองก้อนก็อยู่ราคา สี่พัน บาทนะครับดอกละ สี่พัน นะครับใส่ตู้ สี่พันห้าร้อย ก็จะเป็น แปดพันห้าร้อย คู่หนึ่งก็อยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับสำหรับ สิบแปด นิ้วนะฮะ ถ้าเอา หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ก็คู่ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับถ้าเอา หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ก็จะอยู่คู่ละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับดอกก็แยกได้นะครับอันนี้ผมขายแยกด้วยนะครับทั้งตู้และดอกนะที่ผมแจ้งไปนะครับบางคนมีตู้อยู่แล้วก็ซื้อดอกเราไปก็ได้หรือมีดอกอยู่แล้วซื้อตู้เราไปก็ได้นะครับสิบห้านิ้ว สามพันห้าร้อย สิบแปดนิ้ว สี่พันห้าร้อย เราก็ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ห้าพันห้าร้อย ราคาไม่รวมส่งนะครับค่าขนส่งก็ค่อนข้างจะแรงนิดนึงถ้าสิบห้าก็จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่สิบแปด ยี่สิบเอ็ดเนี่ยราคาก็จะแพงเพราะมันตู้ใหญ่แล้วก็หนักแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆนครปฐมราชบุรีอะไรแถวเนี้ยนะครับซื้อหลายๆใบผมวิ่งไปส่งให้ได้อ่ะมาดูยี่สิบเอ็ดกันบ้างนะลูกค้าถามกันมาเยอะยี่สิบเอ็ดพร้อมดังเท่าไหร่นะตู้เปล่า ห้าพันห้าร้อย นะครับดอกนะครับก็จะมีเป็นรุ่น สองพัน วัตต์นะไว้สี่นะครับรุ่นนี้จะเป็นไว้สี่นิ้วนะครับผมนี่ครับ ดอกละ ห้าพัน บาทนะไว้สี่นิ้วนะครับดอกละ ห้าพัน คู่กับตู้ ห้าพันห้าร้อย ใบละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับสำหรับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับใบละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับก็ประมาณนี้เลยเพราะว่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยตู้ก็ใหญ่นะครับตู้ก็ ห้าหกพัน นะครับแล้วก็ดอกอีก ห้าพัน นะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับสำหรับยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้สี่นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วจะเป็นแม่เหล็กสองก้อนทุกรุ่นนะครับเพราะว่าก้อนเดียวไม่ได้ทำนะครับผมแล้วก็มารุ่นไว้ห้านะครับตัว สองพันห้าร้อย วัตต์ของเรานะ รุ่นไว้ห้าปึ๊บนี่ครับไว้ห้านิ้วครับนึบๆแรงๆเลยนะครับโหดๆมันๆฮาๆเลยนะครับตัวนี้ดอกละ หกพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ตู้ ห้าพันห้าร้อย ก็จะจบอยู่เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับถ้าใช้ไว้ห้านะครับแม่เหล็กสองชั้นนะ แม่เหล็กสองร้อยห้าสิบ สองชั้นนะก็จะจบอยู่ ใบละ หมื่นสองพัน สำหรับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะถ้าใครอยากเล่นยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ต้องลงทุนหน่อยนะอย่างยี่สิบเอ็ดนิ้วอ่ะถ้าเอาตัวนี้ก็จะจะอยู่ประมาณใบละ หมื่นห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับผมก็ถ้าเล่นยี่สิบเอ็ดไว้ห้าก็จะ หมื่นสองพัน นะครับราคาก็จะถูกขึ้นไปแพงขึ้นไปตาม step อย่างสิบห้าก็เริ่มต้นที่ใบละ หกพัน เป็นสิบแปดก็ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับส่วนมาเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะขึ้นหมื่นเลยนะเพราะว่าตู้ใหญ่ดอกใหญ่นะครับผมก็ประมาณนี้ดอกก็จะเป็น Storm Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับยี่สิบเอ็ด วี ห้า นะครับผม ยี่สิบเอ็ด วี สี่ นะครับ สองพัน วัตต์อันนี้จะเป็นสิบแปดนิ้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะดอกเราก็ขายแยกนะครับสิบห้านิ้ว สองพันห้าร้อย นะครับสิบแปดนิ้วแม่เหล็กก้อนเดียว สามพัน นะสิบแปดนิ้วแม่เหล็กสองก้อน สี่พัน นะแล้วก็มาเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ห้าพัน นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้สี่นะดอกละ ห้าพัน แล้วก็มาเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้ห้าดอกละ หกพันห้าร้อย นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับใครอยากได้แนวไหนนะครับสิบแปดก็ดีสิบห้าก็ดีก็สอบถามข้อมูลทางร้านได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเราก็รีวิวให้ดูให้ลูกค้าดูว่า งานเรามันมีทุกอย่างนะครับแล้วก็มียี่สิบสี่นิ้วตอนนี้กำลังมาแรงนะครับแต่ยี่สิบสี่นิ้วเรายังไม่ได้ทำนะ อ่าถ้าลูกค้าสั่งเราก็ทำให้ได้ยี่สิบสี่นิ้วนะครับตู้เปล่าผมคร่าวๆก็น่าจะอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับยี่สิบสี่นิ้วนะครับประมาณ หกพันห้าร้อย ก็จะไล่ไปนะครับ สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย แล้วเป็นยี่สิบสี่นิ้วจะเป็น ห้าพันห้าร้อย ยี่สิบสี่นิ้วจะกว้างแปดสิบสี่นะครับลึกแปดสิบสูงแปดสิบนะครับถ้าใครอยากได้ยี่สิบสี่นิ้วนะก็ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับราคาตอนนี้นะครับผมสำหรับตู้สตอมของเรานะครับผมดอกยี่สิบสี่นิ้วก็อยู่ประมาณ หมื่นนิดๆนะครับผมถ้าเล่นยี่สิบสี่นะใบนึงเกือบ สองหมื่น แน่นอนนะครับประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ใครอยากได้ยี่สิบสี่ก็โทรมาแล้วกันเราก็จะได้ทำให้งานเราไม่ต้องกลัวนะครับรับประกันแน่นหนึบแน่นอนนะครับผมนี่ครับ ประมาณนี้เลย สวยๆนะครับผมก็ สนใจก็ติดต่อร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ หรือจะให้เราจัดทั้งเซ็ตทั้งชุดนะเป็นแบรนด์ Storm เลยก็ได้นะครับผม นะจะซื้อ horn ซื้อ power ซื้อดอกครับเราขายทั้งหมดนะครับผมนะครับดู horn ที่ร้านเรานะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนี่ครับแล้วเราก็มีของรอลูกค้านะครับผม power นะครับนี่ครับหมื่นวัตต์นะครับ power ประกอบอันนี้ rack ที่จัดส่งลูกค้าเป็นชุดฟังบ้านคาราโอเกะนะครับก็จะเป็น rack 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 แบบนี้นะครับเราเตรียมไว้รอตู้แขวนนะครับอันนี้ อะไรเนี่ย power นะครับตระกูลซีรีส์ เค เอ็กซ์ Mix นะครับต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นพวก cross นะครับ pre cross สามทางสี่ทาง cross สี่ทาง cross สามทาง cross สองทางบลูทูธ นะครับผมมา cross สี่ทางนะครับผม power หน้า เอส ที นะครับ Trailer ก็จะมีซีรีส์ เค เอ็กซ์ นะครับซีรีส์ เค เอ็กซ์ ซีรีส์ เอส ที นะครับแล้วก็ จะเป็นซีรีส์ประกอบอันนี้ cross ปั่นนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ ประกอบนะครับตัวนี้ก็มี ไว้รองรับลูกค้า cross mix อี คิว นะครับครบเลยนะครับผมนี่ครับ power เราก็โชว์ไส้ในให้ลูกค้าดูจุกๆแบบนี้นะครับสำหรับ ลูกค้าที่อยากจะจัดเป็นชุดนะครับปากแตกแล้วก็มีนะครับ สิบหกนิ้วนะครับสิบ ยี่สิบเอ็ดนิ้วยี่สิบสี่นิ้วเราก็จัดไว้รอรับลูกค้านะครับผมสำหรับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงหรือใครอยากจะให้เราตีตามแบบตามสูตรนะครับเราก็ทำทั้งหมดนะครับผมนี่สต็อก พาดูสต็อกด้วยนะครับผม นี่กระแทกข้างยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็มีสองดอกด้วยนะครับสิบแปดนิ้วนะครับตู้ละสองดอกก็จะคว่ำลงนะครับก็มีตะแกรงนะครับตู้นี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับใบละ เจ็ดพัน บาทนะครับผม อ่าใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณนี้เลย อันนี้สต็อกอันนี้เรากำลังทำโครงนะครับเก็บสินค้าในร้านเราอีกนะครับต่อจากห้องนี้นะก็จะเป็นห้องนี้เดี๋ยวเราก็จะต่อออกไปเรื่อยๆนะครับต่อออกไป ต่อออกไปต่อออกไปอ่ะนี่สินค้าเรา โอ้ทั้งแบรนด์ เอส เอ แบรนด์ Storm เยอะแยะมากมายนะครับฝากกดไลค์ติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อ่าท่านที่ชอบเครื่องเสียงนะวันนี้เราก็มารีวิวตู้กระแทกข้างนะครับเรามีลูกน้อง สี่ห้า คนนะครับคอยบริการลูกค้านะลูกค้าอยากดูอะไรอยากได้อะไรนะครับอยากให้ตีแบบไหนนะครับเราจัดให้นะครับแบบกดแบบ Speakon เลือกได้นะโฟเมก้าเลือกสีได้นะครับสีเขียวสีเหลืองสีน้ำเงินสีดำนะเราจัดให้ได้ทั้งหมดนะให้ลูกค้าสั่งเราอย่างเดียวนะครับราคานี้ไม่รวมค่าจะส่งนะครับถ้าจะส่งก็ต้องมานั่งคำนวณอีกทีว่าใกล้ไก่นะครับผมวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับกับตู้เบสนะครับกระแทกข้างตัวเต็มใช้คำว่าตัวเต็มนะครับเพราะว่าไม้อัดยี่สิบมิลขอบเหล็กหูยกเหล็กตะแกรงปั๊มลอนนะครับแล้วก็โฟมิก้าทั้งหมดนะครับลูกค้าชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับผมก็สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับเบอร์โทรตามด้านล่างนะครับแล้วก็ทักเพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ